สวัสดีค่ะ วันนี้เซก็อยู่กับรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Mercedes-Benz E220d รุ่น Exclusive Model W213 ตัวประกอบในค่ะ คันนี้ได้รถสีดำแล้ววิ่งเพียงแค่ 66,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถเป็นรถมือแรกค่ะ เป็นรถผู้บริหารประจำตำแหน่งนะคะ ออกที่เบนซ์ TTC ที่สวนหลวงค่ะ ตัวรถเนี่ยปีผลิตในเล่มเนี่ยเขาจะลงเป็นปี 2016 นะคะ แต่ว่ารถเนี่ยมีการส่งมอบออกจากศูนย์แล้วก็warranty start ที่ปี 2017 ค่ะ ตัวรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้นะคะ ใครที่พลาดคันที่แล้วไปคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ราคา 1,790,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ก่อนที่จะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวลูกค้าหลายท่านแบบสับสนว่า เอ๊ะเซเคยทำรีวิวรถรุ่นนี้ไว้แล้ว ปีเดียวกันด้วย แต่ทำไมออปชันของเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ ก็ต้องบอกว่ารถคันที่เซขายไปแล้วคันนั้นเนี่ยจะเป็นตัวประกอบนอกค่ะ ส่วนคันที่กำลังจะทำรีวิวให้รับชมกันเนี่ยจะเป็นตัวประกอบในนะคะ ออปชันของตัวประกอบนอกกับประกอบในเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเซจะพาไปชมทีละจุดเลยว่ามีจุดไหนกันบ้างที่มีความแตกต่างกันนะคะจุดแรกเลยค่ะก็คือไฟหน้าของเขานั่นเองนะคะ ในรุ่นประกอบในค่ะจะได้ไฟหน้านะคะ แบบเดียวกับรุ่นท็อปหรือว่าตัว AMG Dynamic นั่นเองค่ะ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟ Multibeam LED นะคะ ภายในโคมไฟจะประกอบด้วยหลอดไฟ LED ถึง 84 ดวงด้วยกัน มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบไฟเบอร์ออปติกค่ะ รถนะคะเขาจะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ หักเหตามพวงมาลัยนะคะ มีระบบป้องกันการแยงตารถที่ขับสวนมา มีระบบป้องกันแสงสะท้อนกับป้ายจราจรด้วยค่ะ กระจังหน้านะคะในรุ่น Exclusive จะเป็นกระจังหน้ารุ่นเดียวเลยที่เลือกใช้เป็นโครเมียมซี่นอนนะคะ มาพร้อมกับดาวลอยค่ะ สังเกตที่กระจังหน้าของเขานะคะ จะมีกล้องหน้ามาด้วยค่ะ เนื่องจากรถในรุ่น Exclusive จะได้กล้องเป็นระบบ 360 องศานะคะ ทางด้านหน้าค่ะจะมี Park sensor มาให้เราถึง 6 จุดด้วยกันค่ะ จุดที่ 2 นะคะ ที่มีความแตกต่างกันระหว่างรถประกอบในกับประกอบนอกก็คือลายของล้อแม็กนั่นเองค่ะ ในรุ่นประกอบในนะคะ จะได้ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วลายไฟ double spoke ค่ะ ภายในล้อนะคะจะมีดิสเบรกมาให้ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ รถเป็นรถขับล้อหลังนะคะ สเปคยางคันนี้หน้ากับหลังจะไม่เท่ากันค่ะ คู่หน้านะคะจะเป็นยาง Pirelli ปี 21 สเปค 245 458 ค่ะ ส่วนยางหลังเนี่ยจะเป็น Pirelli ปี 21 เหมือนกัน แต่ว่าสเปคเขาจะเป็น 275 40 18 นะคะ ตัวยางยังใช้งานได้อยู่ค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ ก็จะมีไฟเลี้ยว LED นะคะ ฝังมาในตัวกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ และด้านใต้ของกระจกมองข้างค่ะ จะมีกล้องข้างอยู่ด้วยนะคะ มีมาให้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยค่ะ จุดที่แตกต่างกันนะคะ ระหว่างตัวประกอบในกับประกอบนอกในจุดที่ 3 ก็คือระบบ Keyless Go นั่นเองค่ะ ในตัวประกอบในเขาจะตัดออปชัน Keyless Go ออกนะคะ จะไม่ได้มีมาให้ค่ะ สังเกตว่าการตกแต่งในรุ่น Exclusive นะคะ จะเน้นการใช้โครเมียมเป็นหลักเลยค่ะ แสดงให้เห็นถึงความแบบเรียบหรูดูภูมิฐานนะคะ feel ผู้บริหารเลยค่ะ ต่อมาพาไปดูในส่วนของฝาถังน้ำมันกันบ้างนะคะ เดี๋ยวหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเปิดฝาถังน้ำมันมารถใช้น้ำมันดีเซลล้วนแต่ทำไมมีช่องเติม2ช่องด้วยกันนะคะ ช่องขวาค่ะเติมน้ำมันดีเซลถูกต้องแล้ว แต่ฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นช่องเติมน้ำยา AdBlue นั่นเองค่ะ น้ำยา AdBlue ก็คือตัวที่เป็นน้ำยาใส่ลงไปเพื่อปรับปรุงคุณภาพไอเสียของเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ วิธีการที่เราจะเช็คระดับปริมาณ AdBlue เนี่ยก็สามารถที่จะกดดูจากหน้าจอตรงเรือนไมล์ได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะคะ กระจกหลังค่ะ ตัดแสงไล่ฝ้านะคะ ด้านท้ายรถจะมีสัญลักษณ์บอกรุ่นค่ะว่าเป็น E220d นะคะ ดีเซลนั่นเองค่ะ ไฟท้ายของเขานะคะ เป็นไฟท้ายแบบ Full LED ส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆ ในความที่เป็นแบบ detail ของเขานะคะ มองเข้าไปในไฟเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบระยิบระยับเหมือนกับประกายเพชรเลยค่ะ ทางด้านหลังนะคะ จะมี Park sensor หลังมาให้ 6 จุดด้วยกันค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขาก็จะมีตัวกล้องหลังมาด้วย มองผิวเผินเรามองไม่เห็นหรอกค่ะ แต่ว่าถ้าเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ กล้องที่ซ่อนอยู่ทางด้านในตัวรถเนี่ย เขาก็จะยื่นออกมาให้กับเราค่ะ ตัวฝาท้ายคันนี้นะคะ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าค่ะ สามารถเปิดได้นะคะ จาก 3 วิธีเลย ก็คือเปิดที่ตัวรถ กดจากกุญแจรีโมท หรือจะกดจากสวิตช์ทางด้านในตัวรถก็สามารถทำได้ค่ะ ฝาท้ายคันนี้นะคะ สามารถจุของได้ถึง 540 ลิตรเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะหลังของเขาค่ะ สามารถที่จะโยกสลักเพื่อที่จะพับเก็บเบาะหลังได้ในอัตราส่วน 40 20 40 ค่ะ ก็จะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยสามารถใส่กระเป๋าเดินทางถุงก๊อฟนะคะ ได้อย่างแบบสบายๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่เกี่ยวของมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆค่ะ จะมีตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินมาให้นะคะ ทางด้านข้างก็จะมีกระเป๋าพยาบาลนะคะ กับตาข่ายใส่ของมาให้ค่ะ ด้านล่างนะคะ เปิดมาจะพบกับตัวลากจูงนะคะ แล้วก็ตามสเปคของรถเขาจะเป็นยางรันแฟต เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ให้ยางอะไหล่มาค่ะ สำหรับจุดที่ 4 นะคะ ที่มีความแตกต่างกันระหว่างตัวประกอบในกับประกอบนอกนะคะ ก็คือตัวปิดฝาท้ายนั่นเองค่ะ ในรุ่นประกอบในเขาจะมีปุ่มเดียวนะคะ เป็นตัวปิดฝาท้าย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวประกอบนอกเขาจะมีปุ่ม 2 ปุ่มค่ะ ปิดอันนึงนะคะ แล้วก็ล็อก 1 อันค่ะ ความกว้างของตัวรถจะอยู่ที่ 1,852 มิลลิเมตร ความสูง 1,468 มิลลิเมตร และความยาวอยู่ที่ 4,923 มิลลิเมตรค่ะ พามาดูห้องเครื่องของเขากันบ้างค่ะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ รหัส OM654 4 สูบแถวเรียงนะคะ 1,950 ซีซี แรงม้าจะอยู่ที่ 194 แรงม้าค่ะ แรงบิด 400 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลจะอยู่ที่ 7.3 วินาทีค่ะ ในส่วนของอัตราการกินน้ำมันนะคะทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ทำได้สูงสุดถึง 25.6 กิโลลิตรเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ใช้วิ่งงานต่างจังหวัดนะคะ ใช้รถต่อวันเยอะๆเนี่ยแนะนำรถรุ่นนี้เลยค่ะ
พามาชมภายในของรถกันเลยนะคะ ด้วยความที่ตัวรถของเรานะคะ ด้านนอกเป็นสี Obsidian Black ค่ะ เขาก็เลือกใช้ภายในนะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวรถเนี่ยดูมีความทึบจนเกินไปค่ะ เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนัง Artico ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้เต็มตัวเลย มาพร้อมกับ Memory Package ค่ะ ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันแมมในส่วนของเบาะโดยสาร กระจกมองข้างค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ สวิตช์ทางด้านนี้นะคะ เราสามารถที่จะกดนะคะ แล้วก็ปรับ เบาะข้างคนขับได้ด้วยนี่นะคะ สะดวกสบายสุดๆไปเลยค่ะ ตัวข้างด้านนี้นะคะ ก็สามารถเป็นระบบด้านหลังได้ด้วยค่ะ รถนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบทุกที่นั่งมาพร้อมกับระบบ P-Safe ด้วยนะคะ Airbag มีมาให้รอบคันเลยค่ะ ในรุ่น Exclusive นะคะ สังเกตว่าการตกแต่งภายในของเขาเนี่ยจะใช้เป็นไม้นะคะ เป็นไม้แบบด้านนะคะ สี Ash Brown แล้วก็มีความคุมโทนนะคะ ไล่เฉดสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ดูแบบเรียบหรูมากๆเลยนะคะ ไฟภายในห้องโดยสารนะคะ ไฟ Ambient Light ตรงนี้ค่ะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ สามารถปรับนะคะ แล้วก็เปลี่ยนได้ถึง 64 เฉดสีเลยนะคะ นี่ตรงนี้ ตัวกระจกมองข้างของเขานะคะ จะปรับและพับเก็บไฟฟ้ามาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าออโต้ขึ้นลงทั้ง 4 บานค่ะ ทางด้านนี้ก็จะมีสวิตช์นะคะ เปิดฝาท้ายจากทางด้านในตัวรถมาให้ มีช่องใส่ขวดน้ำใส่ของได้นะคะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มระบบไฟนะคะ ไฟหน้านั่นเองค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมีปุ่มนะคะ เปิดปิดนะคะ เบรกมือแบบไฟฟ้าค่ะ ทางด้านบนนะคะ มีตัวบังแดดมาพร้อมกับกระจกแต่งหน้า มีไฟแต่งหน้ามาให้นะคะ มีมาให้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยค่ะ นี่นะคะ ใช้งานได้ตามปกติ ระบบไฟภายในห้องโดยสารค่ะ ก็จะมีไฟอ่านแผนที่นะคะ ซ้ายขวา ไฟอ่านแผนที่เขาจะอยู่ด้านใต้ของกระจกมองหลังนะคะ ไฟภายในห้องโดยสารค่ะ ก็จะมีไฟทางด้านหน้าด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาจะอยู่ตรงมือจับนะคะ บนหลังคาทางด้านหลังนั่นเองค่ะ ทางด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีช่องใส่แว่นตากันแดดมาให้เรา1ช่องด้วยกันนะคะ กระจกหลังค่ะตัดแสงอัตโนมัติ ถัดมาในส่วนของเรือนไมล์ในรุ่น Exclusive กันบ้างนะคะ เขาจะเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลนะคะ ไมล์คันนี้วิ่งไป
26,703 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ในท้องตลาดบอกเลยว่าหายากมากนะคะ ท่านผู้ชมไปดูได้เลยนะคะ ในท้องตลาดเนี่ยมีประมาณ 20 คันนะคะ แต่ 18 คันไปแล้วเนี่ยที่วิ่งแสน up นะคะ จะหาไมล์ที่ไม่ถึงแสนเนี่ยบอกเลยว่าน้อยมากๆนะคะ คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยสำหรับใครที่ต้องการรถไมล์น้อยสภาพสวยๆนะคะ คันนี้แนะนำมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่บอกไปตอนต้นว่าเราจะเช็ค ระดับปริมาณน้ำยา AdBlue ของรถเราได้ยังไงใช่ไหมคะ ตัวจอดิจิตอลตรงนี้ค่ะ เขาจะควบคุมจากระบบ touch ที่อยู่บนพวงมาลัยของเรานั่นเองนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็กดไปค่ะ นี่ตรงนี้เขาจะเป็นระบบ touch นะคะ เลื่อนไปตามมือเราแบบนี้เลยค่ะ เราก็เลื่อนไปที่สวิตช์นะคะ กดไปปุ๊บนะคะ เลื่อนมาที่ AdBlue ค่ะ นี่เขาก็จะบอกว่าน้ำยา AdBlue ของเราเนี่ยนะคะ ในรถเนี่ยสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลค่ะไซแนะนำเลยนะคะว่าอย่าปล่อยจนถึงขีดแดงตรงนี้นะคะ มันเสี่ยงมากๆนะคะ ที่รถจะสตาร์ทไม่ติด แถมอาจจะต้องมีแบบอาจจะมีปัญหาเพิ่มเติม ถ้าเราไม่เติมน้ำยา AdBlue เข้ามานะคะ น้ำยา AdBlue ก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ แกลลอนนึงเนี่ยหาซื้อได้ง่ายนะคะ ใน Shopee Lazada ก็มีขายนะคะ มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือก ราคาเขาก็จะตามแบรนด์ของเขาเลยนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณถังละ 900 นะคะ ถึงประมาณ 1,200 ค่ะ บวกลบประมาณนี้แหละนะคะ ต่อมาค่ะในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังแบบ 3 ก้านค่ะ ส่วนซ้ายมือทางด้านนี้นะคะ จะเป็นส่วนของระบบ touch ที่ควบคุมจอกลางของเรานั่นเอง ส่วนขวามือค่ะ ก็จะเป็นระบบ touch ที่คุมในส่วนของหน้าจอดิจิตอลที่บอกไปนะคะ ทางด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ จะมีแป้นเปลี่ยนเกียร์ paddle shift มาให้นะคะ ทางด้านหลังขวามือค่ะ จะมีก้านเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบ 9 speed ค่ะ ส่วนซ้ายมือก็จะมีก้านปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวนะคะ มีตัวปรับระดับพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีก้านนะคะ cruise control speed limit มาให้ รถค่ะเขาจะมีระบบ push start แล้วนะคะ เพียงแค่เราเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม start ได้เลยค่ะ ถัดมาในส่วนของจอกลางของเขากันบ้างนะคะ ก็จะเป็นจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นของ Mercedes-Benz เลยค่ะ วิธีการเปิดใช้งานนะคะ ก็กดจากสวิตช์ทางด้านนี้ค่ะ นี่นะ จอของเขานะคะ สามารถเล่นวิทยุ CD MP3 Bluetooth นะคะ มีช่องเสียบ USB มาให้ แล้วก็มีระบบ Navi มาด้วยนะคะ ระบบ Navi นะ ก็จะเป็น Map Garmin นะคะ Pilot 2015 สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมกล้องหลังด้วยว่ากล้องเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะ ระบบกล้องในรุ่น Exclusive เขาจะเป็นกล้องแบบ 360 องศานะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกมุมมองได้นะว่าจะดูด้านไหนนะคะ นี่ คือเลือกได้หมดเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะ ภาพถือว่าคมชัดลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้วนะคะ ตัวจอตรงนี้ค่ะ เขาจะไม่ใช่จอทัชสกรีนนะคะ วิธีที่เราจะควบคุมจอก็สามารถที่จะเลือกนะคะ ใครที่ชอบการแบบเลื่อนหมุนแบบนี้นะคะ ใน W212 นะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ส่วนใครที่ชอบระบบทัชนะคะ ก็ใช้ตรงนี้นะคะ สั่งงานก็สามารถทำได้นะคะ นี่ก็ขีดเขียนไปได้เลยค่ะ จากทางด้านนี้นะคะ ระบบแอร์ของเขานะคะ จะเป็นแอร์แบบ thermatic 3 โซนนะคะ นี่ นะคะ สามารถเลือกอุณหภูมินะคะ แยกซ้ายขวาเลยค่ะนะคะ แรงลมใช้งานร่วมกันนะคะ อยู่ทางด้านนี้ ตรงกลางก็จะมีนาฬิกาอนาล็อกมาให้นะคะ ช่องตรงนี้สามารถเปิดมานะคะ เป็นช่อง ตัวจุดบุหรี่นะคะ วางของแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำมาให้ถึง2ช่องด้วยกันค่ะ ตรงนี้มีอะไรกันบ้างนะ คะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะคะ เปิดปิดม่านหลังไฟฟ้ากด1ครั้งค่ะ นี่ม่านของเขาก็จะเลื่อนขึ้นมาให้นะ กดอีก1ครั้งค่ะ ก็จะเป็นการเก็บม่านหลังไฟฟ้านั่นเอง ทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกถึง5รูปแบบด้วยกันค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราลองกดให้ดูนะคะ เขาก็จะมีโหมดนะคะ Eco Comfort นะคะ Sport แล้วก็ Sport Plus แล้วก็ Individual นั่นเองค่ะ แล้วก็ปรับแต่งได้เลยนะคะ ตามการขับขี่ของแต่ละบุคคล นี่นะ ใครชอบแบบสายประหยัดก็เลือกเป็น Eco ไปเลยนะคะ ต่อมาทางด้านนี้ก็จะมีปุ่มนะคะ ปิด Park sensor นะคะ มีระบบ Parking Pilot มาด้วยนะคะ เป็นปุ่มที่ช่วยนำรถเข้าจอดให้กับเราอัตโนมัตินั่นเอง ทางด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ระบบ Auto Start-Stop นั่นเองค่ะ เท้าแขนตรงนี้นะคะ เปิดมาได้นะคะ เป็นช่องเสียบ USB ให้2ตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็มีช่องใส่ SD card 1 ช่องค่ะ พามาชมเบาะโดยสารทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวเบาะค่ะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แบบเดียวกับทางด้านหน้าเลย เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบทุกที่นั่ง บ้านที่มีเด็กเล็กนะคะ เขาก็ทำ ISOFIX ค่ะ รองรับการติดคาร์ซีทมาให้นะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยค่ะ ตัวเบาะของเขานะคะ สามารถพับเก็บได้ในอัตราส่วน 40 20 40 ค่ะ เบาะตัวกลางทางด้านนี้ถ้าไม่มีผู้โดยสารนั่งก็สามารถที่จะพับลงมานะคะ เป็นที่เท้าแขนได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดมาใส่ของได้นะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำนะคะ มาให้2ตำแหน่งด้วยกันค่ะ นอกจากม่านหลังไฟฟ้าแล้วนะคะ ในรุ่นนี้ค่ะจะได้ม่านข้างมาด้วย แต่จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ ใช้การแบบใช้มือปกติเนี่ยแหละนะคะ ทางด้านข้างค่ะ ก็จะมีช่องใส่ขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ แอร์นอกจากจะมีทางด้านข้างแล้วนะคะ ก็จะมีตรงกลางทางด้านนี้มาด้วยนะคะ และจุดที่ 5 นะคะของความที่รถประกอบในกับประกอบนอกแตกต่างกันก็ตรงนี้ด้วยค่ะ แอร์หลังในรุ่นประกอบในเนี่ยจะสามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้นะคะ เลือกแรงลมได้ค่ะ นี่แบบนี้นะ ถ้าเป็นตัวประกอบนอกจะไม่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้นะคะ ทางด้านนี้ค่ะ เปิดมาก็จะมีช่องเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้า 12 โวลต์มาให้ 1 ช่อง มีช่องใส่เศษขยะมาให้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยค่ะ แล้วบอกเลยว่านั่งสบายมากนะคะ สามารถยืดเหยียดขาไปได้แบบเต็มที่เลยนะคะ พื้นที่ legroom นี่คือแบบเหลือเฟือนะคะ ในส่วนของพื้นที่ headroom นะคะแสดงว่าสูงสักประมาณ 180 อ่ะ ก็ยังนั่งได้สบายๆนะ เหมาะมากๆสำหรับจะซื้อไปใช้แบบให้คุณพ่อคุณแม่นั่งนะคะ ก็ถือว่าไซส์กำลังดีนะคะ แล้วก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถคันนี้ค่ะ ราคาออกห้างตอนนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ 3,690,000 บาทเลยนะคะพอมาเป็นมือ 2 ค่ะเซตั้งราคาเหลือเพียงแค่ 1,790,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ซื้อแบบจัดไฟแนนซ์จะมีของแถมพิเศษให้ไปเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะอยากจะมาทดลองขับ อยากจะมาดูรถตัวจริงค่ะ เต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่ตลาดรถยนต์ออโต้โซน2นะคะ อยู่ล็อก C7 C8 ตรงข้ามกับบุญถาวรเกษตรนวมินทร์ค่ะ สังเกตที่ตอม่อตรงกลางก็ได้นะคะตอม่อที่ 222 ค่ะ หรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักมาได้โทรมาได้ค่ะ ตามเบอร์และไลน์ ID ที่ใส่ขึ้นให้อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแซก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ